ซาเล้งเอาไปซะประหยัดที่สุดแล้ว 9292 ระบบเทปคู่
มาลาชเหรอ ไอว่านะ
นะหนักไหมฮะอันนี้แบบ
โตชิบะสะพายแบบนี้นะอันนี้ไพโอเนียโอ้โห
นี่นะครับ
iPod Lasonic แต่ก่อนเราร้องคาราโอเกะด้วยเทป8 track นะฮะ
โอ้โห
เฮ้ย
เครื่องที่บ่งบอกฐานะยุค 90 เป็น
เฮ้ยเจ๋งว่า
เครื่องเล่นเทปอาไกครับ
ซูเปอร์ฟามิคอมนะฮะมาริโอ
เขาว่าเป็นงานแถมผงซักฟอก
มีคุณค่าก็ตรงนี้เลยคุณแบงค์ Walkman เนี่ยมาปีอะไรกันแน่ครับคุณแบงค์
Discman
ไทโกโนะฮาซึจินเราเล่นกับ iPod
เครื่องเล่นเทปมีแบบไหนบ้าง
คุณแบงค์เป็นคนเขียนเหรอ ต้องบอกว่าพาไปดูใน field ไปสำรวจบ้านเราร้างกัน
ครับ
ว้าวหลายอย่างมากของคุณแบงค์เก็บเยอะจริงๆฮะ
ครับ ที่พี่ต้องดูก่อนเลยไหมฮะสติกเกอร์
เฮ้ยสติกเกอร์ ยังไงเนี่ย เฮ้ยทุกคน
อันนี้ ได้มาจากเจ้าของบ้านร้านหนังสือที่พี่เคยไปสัมภาษณ์เขาครับพี่แอน
เอาจริงเหรอ
ของคุณพ่อเขาครับตอนที่เขาจะย้ายออกเนี่ยที่พี่ไปสำรวจบ้านเขานี่แหละที่มันไม่มีเพราะว่าเขาเอามาให้ผมก่อนแล้ว
อ๋อ
เพราะถ้าเขาให้ผมก่อนเนี่ยจะโดนซาเล้งเอาไปซะเขายกให้ของป้าป๊าเขานะครับ
อ๋อ
ซึ่งเนี่ยมันมีสติกเกอร์เนี่ยผมก็ไม่ลอกนะ
ครับผม
อันนี้มันเป็นเครื่องเสียง high-end นะครับสมัยนู้นนะฮะ
ครับ
มันมี2ชั้นเนี่ย
ยี่ห้ออะไรครับคุณแบงค์
SAE นะครับตัวนี้ก็ผมไม่ค่อยทันนะแต่มีพี่ๆบอกว่าแบรนด์นี้ดีครับ
Mark 7นะฮะ
ตัวภาคขยายแล้วก็เป็นตัว Equalizer เนี่ยเป็นก้านเลื่อนแบบใหญ่โตมโหฬาร
ครับผม อันนี้ก็คือคนเล่นเครื่องเสียงนี่รู้กันดีนะฮะ
รู้กันดีซึ่งเคยมีคนมาให้ราคาแล้วแต่ผมก็ต้องเก็บไว้ครับเพราะเป็นของคุณพ่อเขานะมีคุณค่าความหมายมากๆมีความหมายมากๆแล้วก็
ครับ มีคุณค่าเนาะ อ่ะต่อไป
ต่อไป
นี่ตอนนี้ละลานตาไปด้วย boombox
ใช่มีคนถามว่า
ใช่ป่ะ
boombox กับวิทยุต่างกันยังไงบ้านเราจะคุ้นกับวิทยุก็คือเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์
ครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมหาให้ดูคำว่าทรานซิสเตอร์บางทีเราอาจจะคุ้นแบบนี้
อันนี้คือวิทยุ
เนี่ยบ้านเราเรียกวิทยุถ้ามีเทปมาด้วยเนี่ยมันก็จะเรียกวิทยุเทปแต่ boombox ของเมืองนอกตามความเข้าใจผมนะคือจะเป็นแบบเครื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยจริงๆอย่างนี้ก็เรียก
ครับ
boombox ก็ได้เป็นชื่อของเขา
ครับ
นะฮะ boombox คือจะเป็นเครื่องใหญ่ๆที่ฝรั่งเขานิยมแบกไปตามถนนอะไรเงี้ย
แล้วแต่คนเรียก
ฝรั่งเขาจะเรียก boombox นะครับแต่บ้านเราเรียกวิทยุ
ถ้าเราไปเรียกวิทยุนี่เขาอาจจะตีเป็นแบบตี
อาจจะงงเพราะวิทยุเป็นคำของประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อาจจะเรียกเป็นคาสเซ็ตเทปสเตอริโอก็ได้คำว่าสเตอริโอก็คือเสียงแยกอิสระซ้ายขวา
ครับ เอาว่า
อย่างเงี้ย
แล้วแต่กลุ่มแล้วกัน
ใช่ครับ
แล้วแต่กลุ่มคนที่เล่นเครื่องเสียง
เนี่ยบ้านเราจะเป็นสไตล์นี้ซะเยอะสมัยนั้นน่ะจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างราคาประหยัดที่สุดแล้วคือลำโพงเดียว
นะครับ
mono คือเสียงออกก้อนเดียว
ครับ
แต่ถ้าเป็นสเตอริโอเสียงมันจะมีอิสระซ้ายขวาเสียงที่มันดีกว่าในยุคนั้นแล้วก็มันขึ้นอยู่กับลูกเล่นต่างๆอันนี้คือเป็นของเล่นในยุค 80 ซึ่งอันนี้เป็นรุ่นที่ขายในบ้านเราด้วยนะฮะ
ครับ ชาร์ป
ใช่ครับชาร์ปรหัส 9292 เป็นวิทยุแล้วเป็นเทปซึ่งตัวเนี้ยสมัยก่อนมันจะเป็นแบตเตอรี่ให้เราใส่เข้าไปในนี้เพื่
ครับ อ๋อ
อเวลาแบกไปตามถนนเนี่ย
ครับ
สมัยนี้เราชาร์จแบตใช่ไหมฮะแต่เมื่อก่อนต้องซื้อถ่านไฟฉายก้อนใหญ่ๆแล้วใส่เข้าไป
ครับ นี่ boombox ของจริงเลยนะฮะ
เนี่ยตัวนี้แหละครับที่คุณแน็กชาลีหิ้วแล้วนะฮะ
เออนี่คุณแน็กชาลีหิ้วไปแล้ว
หิ้วแล้วครับหิ้วแล้วฮะส่วนอันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับที่เราเจอห้องนู้นนะนี่ครับเนี่ยรุ่นเดียวกันมันมีซ้ำอยู่2เทปคู่กันส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เป็นงานของตู้ญี่ปุ่นของวิกเซอร์ครับซึ่งมันจะเป็นระบบเทปคู่เหมือนกันคือเราถ่ายเทปได้ซีดีมันจะพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นถาดไฟฟ้าเวลากดแล้วมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลง
เออ อ๋อ
auto เลยครับใหญ่ๆก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ มาลาชเหรอ
นี่ครับยี่ห้อมาลาเปิดให้ดูนะครับว่ามันทำอะไรยังไงได้บ้างทางฝรั่งเขานิยมแบกแต่พวกนี้อาจจะแบกลำบากหน่อยเพราะว่ามันลำโพงมันแยกจากกันได้ส่วนใหญ่ที่จะแบกกันได้คือต้องเป็นแบบชิ้นเดียวในตัว
อ๋อ นี่เป็นเขาเรียกว่าต้นแบบมินิคอมโปไหมฮะ
ก็ง่ายครับใช่ครับก็ในยุค 80 น่ะมินิคอมโปยังไม่มีในยุคนั้นนะครับ
ครับ
70 80 น่ะเขาจะนิยมเป็นแบบนี้
อ๋อนี่
เครื่องเสียงสมัยก่อนเนี่ยยุ
โหคุณแบงค์มีหมด
คพ่อแม่เราเป็นหนุ่มสาวเนี่ยเขาก็จะคิดแบบนี้ขึ้น
<laughs> ครับ ครับ
แยกชิ้นอิสระสามารถเลือกซื้อได้ว่าจะเอาชิ้นไหนเป็นยี่ห้ออะไรใช่ไหมฮะเขาก็จะเอามา
นี่ฮะ
mix อาไก
อาไก
ใช่ฮะอันนี้เป็นตัวขยายเสียงวิทยุก็ต้องแยกกันนะครับเนี่ยมันจะเป็นชั้นแยกออกมาเทปก็แยกอีกอันนึงลำโพงก็ต้อง
อ๋อ ครับ เสียงน่าจะดีนะคุณแบงค์
ในยุคนั้นก็ถือว่าเสียงดีแต่อาไกเป็นแบรนด์ที่ราคาไม่ค่อยแพงมากสำหรับคนไทยในยุคนั้นนะครับแล้วก็นี่ครับที่เราไปเจอกันที่โรงหนัง
ครับครับ เออนี่ไง
ต้องบอกว่าผมเอามาเก็บนะครับไม่ได้เอามาขายนะ
เออเออ เออเออเออ
ตั้งแต่วันนั้นน่ะเป็นปีแล้วมั้งครับมันยังอยู่
เอออันนี้ไพโอเนีย
ไพโอเนียครับ
อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคุณแบงค์ไปดิวมาจากโรงหนังนะทุกคน
ใช่ครับของที่มันหลุดรอดมาจาก
นะฮะ นี่เสียตังค์
ครับไม่ได้ฟรีนะฮะ
<laughs> ครับผม
ผมขอซื้อถูกต้องหมดนะครับ
ครับผมนี่ฮะ
เราก็จะมีเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือยุคใหม่ขึ้นมาหน่อย
นี่ฮะ
มันก็จะเป็นหน้าดำๆแบบนี้ระบบเทปก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วซึ่ง
ครับ อ๋อ
มันไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่จะ
ทุกคนดูโคตรเยอะเลยโหเทปเยอะมาก
เทปครับ อย่างเงี้ยมันก็หยิบง่ายหน่อยนะครับถ้าอยู่ในลังแล้วมันจะค่อนข้างหยิบยากเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามีลิงขี้โม้กับปลาลงมา
เออ เทปนิทานลิงขี้โม้คุณแบงค์ใส่ถ่านเหรอครับเนี่ยหรือเสียบปลั๊ก
อันนี้เสียบปลั๊กครับฐานก็มีแต่ว่ายังไม่ค่อย
อ๋อเสียบปลั๊ก
หมาป่าก็โง่กว่าลาได้เหมือนกัน อุ้ยน้ำเต็มตัวเลยเราโอ้อุ้ย
เออเออเออ
ที่เสียงมันไม่ค่อยดีเพราะว่าเทปแหละครับอาจจะ
ครับครับ
ไม่ค่อยได้เล่นเดี๋ยวลองดูชินจังแล้วกันนะจอมแก่นเป็นยังไงสั้นๆนะกลัวลิขสิทธิ์แล้วเกิน นะเสียงดีไหมอันนี้
อ่าอ่าอ่า
ใสเลยนะ
ครับครับ
โอเคอันนี้ถือว่าเสียงใสนะเมื่อกี้เสียงมันทึบเพราะม้วนมันไม่ค่อยดีอะ
ครับ
จะซื้อมาเพราะว่ามันน่ารักดีเพราะเราจะมาเล่นกับเครื่องเล่นนิทานครับมันก็จะมีเป็นโอ้เนี่ยฮะกินเทปแล้วเห็นไหม
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับอายุ40ปีแล้วครับมันก็มีบ้างแต่ดีว่าตัวนี้มันตัดให้ก่อนนะครับถ้าไม่ตัดเนี่ยมันก็จะพันอยู่ในแกนเนี้ยซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเด็กยุค90แน่นอนว่า
ฮะ เมื่อก่อนเราต้องใช้ดินสอม้วน
ใช่ฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบมีเทป
ๆ <laughs> เออ
วิทยุแล้วก็จะมีเป็นสัญญาณไฟเตือนเอาไว้เวลาอัดเสียงบันทึกเสียง
ครับ เยอะมากทุกคนเห็นปะ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของยี่ห้อไอว่าครับเล็กลงมาหน่อยเขาว่า boombox ประมาณนี้กำลังดีเพราะมันชิ้นเดียวยุคก่อนที่เขาบอกเป็นเหล็กนะครับถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยมันก็จะเบาขึ้นก็จะต้องเป็น
ครับ
อีกแบบอันนี้หนักไหมพี่
เดี๋ยวขอดูหน่อยไอว่านะ
ครับนะหนักไหมฮะ
โคตรหนักเลย
เนี่ยเมื่อก่อนเป็นเหล็กนะฮะเดี๋ยวบอกว่า
เออนี่ไงเหล็กหูยเหล็กทั้งอันเลยทุกคน
นี่ฮะ แต่รุ่นนี้พิเศษหน่อยว่ามันจะมีเป็นนาฬิกาดิจิตอลมาแล้วเป็นควอตซ์ซึ่งยุคนั้นนะ80มันใส่มาให้ก็
อ๋อเป็นนาฬิกาที่ แต่อย่างอันนี้เบาหน่อย
เบาหน่อยครับเนี่ยพลาสติกเยอะครับ
นี่อันนี้รุ่นไหนเนี่ยโตชิบ้า
อันนี้โตชิบ้าเหมือนกัน
เอออันนี้ขึ้นบ่านี่โอเคเลยนะ
อันนี้ก็ได้มาจาก ครับ
เนี่ย
อันนี้แหละเมื่อก่อนเข้าทุ่งนาเราก็ต้องแบบ
สะพายแบบนี้นะ
ใช่ฮะใช่ฮะฟังข่าวฟังเพลงลูกทุ่งนะครับมันจะประมาณนี้
เออ
ยี่ห้อซันโยครับ
ซันโยนะ
แต่ว่ารุ่นนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามันมีลำโพงซับวูเฟอร์เดี๋ยวลองเปิดให้ดูครับ
อ๋อนี่ไง
เห็นไหมฮะดูดอกใหญ่นะ
ทุกคน โอ้โหใหญ่ๆอันนี้10นิ้วได้ไหม
ใหญ่ไหมฮะ นี่แหละครับ ผมว่าน่าจะประมาณ8นิ้ว
โหโคตรใหญ่เลยทุกคน
คือลำโพงข้างหน้าเนี่ยดูแล้วเล็กๆนะฮะลำโพง sub นี่ใหญ่มากครับตัวนี้
ซับตัวเบอเริ่มเลยอ่ะอันนี้เรียกว่าตุบตุบตุบเลยนะ
ใช่ครับนี่แหละ boombox อันนี้แต่อันนี้หนักมากครับอัน
อันนี้หนักมากนะ
นี้งานบ้านเราแน่นอนเพราะว่ายังมีชื่อเจ้าของเก่าติดอยู่
โอ้โหผมยกไม่ขึ้น
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ
ผมนึกว่าแบบลำโพงงานกลางแจ้ง
แล้วก็
โหหนักจริงว่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น boombox เหมือนกัน
ครับ
นี่ฮะ
นี่บูมบอกเหมือนกัน
ประมาณนี้อันนี้ก็คล้ายๆกันนะวิธีเล่นมันเป็น boombox เหมือนกันแต่ว่า
มันเป็นงานใหม่ใช่ไหมคุณแบงค์
มันไม่ได้เล่นเทปแล้วครับ มันเป็นการเป็นช่องเสียบแบบนี้
ช่องเสียบอะไรอะคุณแบงค์อันนี้
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
เฮ้ย iPod
นี่ครับมันเป็น accessory ของ iPod นะฮะ
เออ
ที่เขาทำเสริมมาให้มันเป็นแนวรีโทรย้อนยุคก็คือทำแนว boombox แต่เนี้ยเบามากเสียบเข้าไปอย่างนี้
เออนี่ไงทุกคน
เราก็จะบังคับผ่านตรงนี้ได้ตัวนี้เป็น player หลักเลยแล้วรองลงมาก็จะเป็นแบบพวกอย่างนี้นะครับเป็น Memory Card นี่คือเป็นยุค
อ๋อ micro SD card
เครื่องนี้น่าจะประมาณ12ปีครับ
ครับผม
ซึ่งมันอาการเหมือนกับเครื่องฟามิคอมพี่จินนี่เลยคือมันเหลืองครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เนี่ยอาการยอดนิยมคือมันขาวนะครับ
ทำมายุคนี้เลย iPod
ทำยุค iPod คือทำมาสับ
โอ้โห
iPod เลยนะครับก็ถือเป็นเครื่องที่หายากเหมือนกันในบ้านเราเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของไต้หวันนะแต่ว่ามันไปขายอยู่ทางดังทางอเมริกานะครับ
ลาโซนิก
นี่เป็นเครื่องที่ต้องแบบหิ้วเข้ามาไม่ค่อยเจอครับไอ้วิทยุนี่มันหลอกนะฮะ
ครับผม
จริงๆวิทยุมันเป็นดิจิตอลแล้วลองหนัก
เฮ้ยแต่เบาว่ะอันนี้เบาจริง
เบากว่าใช่ไหมฮะ
เบาจริง
ครับ
เนี่ยเบา
ตัวนี้เป็นเครื่องที่มาจากทางญี่ปุ่นทราบอยู่แล้วว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยบ้านพักอาศัยและห้องที่เขามีขนาดกระทัดรัดมากซึ่งพื้นที่เขาแพงฉะนั้นการที่เขาจะเอาเครื่องเสียงใหญ่ๆแบบนี้มาตั้งฟังเนี่ยมันก็จะไม่สะดวกเขาก็เลยนิยมใช้เครื่องที่มันมีขนาดมินิมอลเล็กลงมาครับเทปแบบรถยนต์เสียบเข้าไปข้างบนก็จะเป็นแผ่นซีดีแล้วตรงนี้ไม่รู้ว่ายังมีใครจำได้ไหมครับแผ่นมินิดิสมีพื้นที่ใช้สอยจำกัด
ครับ
เขาจึงย่อทุกอย่างอยู่ในเครื่องเล็กๆเครื่องเดียวแผ่นมินิดิสบ้านเราเมื่อก่อนจะคุ้นกับ Walkman ที่เป็นมินิดิส
เออเออเออ
เครื่องเล่น MD ที่เราเจอที่ตลาดเดอะมิลครับเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไป ปึ๊บนี่ดูเข้าไปแล้ว
อืม
ไอ้ตรงนี้มันก็จะทำการโหลดเพลงขึ้นมาเดี๋ยวนะอันนี้ก็มีให้เล่น MD นี่นะครับ
โอ้โหมาพอดี
แค่นี้แล้วกันนะซึ่งแผ่นพวกนี้มันสามารถบันทึกกันได้ไงง่ายมากคือถ่ายจาก
เออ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 
CD ลงในแผ่นนี้ก็ได้ด้วยตัวมันเองสมัยนั้นก็เขาพยายามให้มันกระทัดรัดที่สุด
Family TV เล็กด้วยนะเนี่ยดูดิ
อ๋อครับ
เออ
นี่นะฮะ
นี่ฮะครับ
เป็นสีลำโพงอีกเครื่องหนึ่ง
อ๋อนี่ไงสีลำโพงซูเปอร์วูฟเฟอร์นะฮะ 3D
นะ อันนี้จะสภาพดีหน่อยเพราะมัน ไม่
Twin Drive
ค่อยจมฝุ่นเท่าไหร่
เออฮิตาชินะฮะ
ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทปคู่แล้วก็มีซีดีข้างบนนี้ของโซนี่นะนี่ก็เป็นเครื่องของญี่ปุ่นเหมือนกันที่เราไปเจอที่โรงหนังครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
เครื่องเล่นใหญ่ๆก็จะมีที่นี่ เนี่ยเครื่องเล่นเร็วเนี่ยครับ
อ๋อนี่ไง เออนี่ไงเครื่องเล่นริว
มีอยู่2ตัวนะครับแต่ว่าไม่ได้ซ่อมครับเพราะว่ามันหาอะไรยากแล้วก็สะสมเอาไว้แล้วกันครับ
ครับ นี่ยังไงครับอธิบายได้ไหมครับ
คนญี่ปุ่นเขาเป็นคนที่ชอบร้องคาราโอเกะกันมากครับซึ่งในสมัยนั้นน่ะยังไม่มีวิดีโอเทปสักเท่าไหร่การที่จะร้องคาราโอเกะมันก็ต้องร้องผ่านไอตัวเทปคาสเซ็ตนี่แหละฮะเมื่อก่อนเด็กๆเราอาจจะคุ้นว่ามีเทปที่ร้องคาราโอเกะโดยมันจะอ่านเนื้อจากในนี้เอา
เอาจริงเหรอ
แล้วมันก็จะมีเป็น backing track ให้เรา
แต่ก่อนเราร้องคาราโอเกะด้วยเทป
ใช่ครับก็เหมือนกับเราเปิดเทปออกมาแล้วก็มันจะมีเนื้อเพลงเงี้ย เล็กๆอย่างเงี้ยเราก็อ่านกันได้นะฮะ
เออ
ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็จะเป็น
แปลกมากเลยอ่ะ
เครื่องเล่นเทปของญี่ปุ่นเขาไว้เล่นคาราโอเกะซึ่งเราเห็นมีไมค์อยู่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ไมค์หนึ่งไมค์สองนี่นะฮะ จะลองใส่ดูนะ เนี่ยครับมีแต่ดนตรี เดี๋ยวผมจำไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวทวนหน่อย อ๋อนี้เร่งเร็วอันนี้ช้า
เฮ้ยเร่งเร็วช้าได้ด้วย
ใช่ครับ speed
แล้วก็ร้องคาราโอเกะกัน
ใช่ครับเห็นไหม
โดยการอ่านในเนื้อนี้
ใช่
โอ้โห
เห็นไหมฮะมันจะมีช่องเสียบไมค์อยู่
เออนี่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 เออ
คือสมัยก่อนเราต้องย้อนไปนะครับว่า30 ปีกว่าที่แล้ววิดีโอเทปคาราโอเกะยังไม่มีวิดีโอเทปคาราโอเกะจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ
เออ อืม เออ
ในยุคที่ผมเด็กๆผมยังทันพวกนี้มันก็จะมีเป็นเนื้อร้องแล้วมีเป็นทำนองขึ้นมาใช่ไหมบนหน้าจอทีวีเราอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือในยุคที่ยังไม่มีซับขึ้นมาเราก็ต้องเล่นแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือยังไม่มีเป็นภาพนั่นเอง
ใช่ฮะ
เราก็จะร้องใช้เสียงแล้วก็ทำนอง
ในนี้ครับในการร้องกันซึ่งคนญี่ปุ่นเขานิยมร้องกันมากแล้วก็มีระบบหนึ่งที่น่าสนใจครับนี่ครับ
เออ เออผมอะไรอ่ะ
ต้องใช้เทปแบบนี้ครับนี่
อ๋อนี่ไงทุกคน
อันนี้ที่พี่จินนี่ไปเจอที่โรงหนังร้างแห่งหนึ่ง
เออเฮ้ย
แล้วพี่ก็เอามาให้ผม
นี่ผมไปเจอที่เพชรบุรี
ดูนะฮะเนี่ยเป็น The Movie Hits Star Wars ครับ Soundtrack
โอ้ยเออ
เทป8 track ครับอันนี้มันมาก่อนเทปคาสเซ็ตนะ
ครับเทป8 track นะฮะ
ซึ่งญี่ปุ่นเขานิยมกันเพราะเทป8 track ที่บ้านเขาก็มีเป็นเทปคาราโอเกะเช่นกัน
คือผมจำได้เลยผมไปบ้านพี่หมวยแล้วผมไปเจอเนี่ยแบบนี้เลยอ๋อมันเล่นกับอันนี้เหรอ
ดู ใช่ครับดูเลยครับเห็นไหม
อันนี้เทป8 track
เรียกกันว่าเทป8 track ซึ่งมันมีมาก่อนตัวนี้
อ๋อครับครับครับ
แต่ด้วยความที่มันขนาดใหญ่เนี่ยมันก็เลยอยู่ได้ไม่ค่อยนานมากจะลองดูว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ
ครับผม
เวลาเล่นก็เหมือนกับรถยนต์เนี่ยครับเราเสียบเข้าไปเห็นนะผมเสียบถูกป่ะโอ้โห
เออดังกรึบเลย เฮ้ยยังได้อยู่เหรอเนี่ย
นี่เราข้ามเพลงใช่ไหม นี่ข้าม track ได้เลยครับ
เฮ้ยคือที่สำคัญคืออันนี้คือยังใช้ได้
นี่ครับ
<laughs> ยังใช้ได้
แต่เสียงมันอาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะเพราะว่า
เออเสียงมันอาจจะเอื่อยๆเพราะว่าเป็นที่ม้วนเทปถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ เออเออเออ
เป็น soundtrack movie นี่ดึงมาเลย
อ๋อดึงมาเลยเหรอ
ใช่ครับบางรุ่นดีหน่อยจะมีตรงนี้อีกช่องหนึ่ง
ครับ
ให้เสียบเล่นครับ
คืออันนี้เด็ดมากเลยนะเราไม่เคยเห็นเครื่องที่เล่นเทป8
ครับ
track ได้มาก่อน
นั่นนะครับ
นี่คือผมเพิ่งเห็นแล้วก็เล่นกันจริงๆนะครับ
แล้วก็ลืมบอกไปครับว่าไอ้เลข1 2 3 4 5นี่คือเราสามารถเลือกเพลงได้สมมติ
เลือกเพลงได้เลยเหรอ
สมัยนั้นน่ะคำว่าเลือกเพลงเนี่ยมันก็ใช้วิธีกรอเสียงมันเงียบเพื่อจะไปเลือกอีกเพลงหรือว่าเราอยากฟังเพลงที่4ที่5แล้วก็ จิ้มมันก็จะหมุนกิ๊บกิ๊บ
ครับผม
กรอได้นะฮะ
โอ้โหนี่ถือว่า exclusive มาก
อันนี้นะครับเป็น
คุณแบงค์อันนี้คือปีอะไรฮะ
ปลายปลาย 80 นะครับไม่ได้ search ปีมากแต่ว่าที่ซื้อเพราะว่ายี่ห้อครับ
อ๋อ
แคเรียนนี่คือเขาทำเครื่องเสียงรถยนต์ด้วยในสมัย
อ๋อแคเลียนเหรอฮะ
ใช่ไหมฮะคุณไหมครับว่าทำเครื่องเสียงรถยนต์ด้วยในยุคหนึ่งก็เลยซื้อไว้เพราะว่าผมชอบทรงมันอ่ะมันดูแล้วมันเหมือนกับตู้ลำโพงบลูทูธที่มันเหลี่ยมๆ
อืมเออเออเออ ครับ เฮ้ยมันคือผมเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องเล่นคาราโอเกะเหมือนกันแบบเป็นแท่นๆแล้วเป็นลำโพง
ครับที่เราเจอที่ตลาดนัดอ่ะ
ใช่ครับคืออันนี้เป็นแบบต้นแบบเลย
ครับ จริงๆมันมีเก่ากว่านี้อีกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่แบบพัฒนามาบ้างแล้วคือแบบนี้ผมมีอยู่2ตัว
ครับผม เอาสองตัวเลย
เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งฮะหนักเหมือนกันครับ
เอออันนี้เล่น8 track เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าตัว8 track เนี่ยผมให้เขาไปติดเป็นในตัวนี้มา
อ๋อกลายเป็น USB ไปแล้ว
บลูทูธ speaker ครับ
อันนี้เป็นแบบ modify
ประมาณนี้ครับก็จะมีช่องเหมือนกันที่เราเอา เทป
ครับเสียบเข้าไปเหมือนกัน
เสียบเข้าไปได้เหมือนกัน
โอ้โหนี่เครื่องเล่น8 track ผมเพิ่งเคยเห็นนะในชีวิต
แต่ตัวนี้ มันมีตัวเลขตรงนี้ด้วยครับผมไม่แน่ใจว่ามันให้คะแนนหรืออะไรยังไงนะ
คะแนนครับนี่คือคะแนน
ใช่ไหมน่าจะเป็นการให้คะแนนว่าเราเหมือนเราร้องคาราโอเกะตามร้านจะมีคะแนนบอก
ใช่ ใช่ National นะอันนี้เรารู้จักกันดี
ใช่ครับ
ปัจจุบันเป็น Panasonic
Panasonic แต่อันนี้เป็นเครื่องที่มันมาจากญี่ปุ่นจริงๆซึ่งอันนี้ก็ให้ช่างเขาทำหม้อแปลงไปแล้วนะ
นี่ฮะ Super Echo นะฮะ
โอ้โหใช้ชื่อ
โอ้ใจ
<laughs> ไมค์คู่ครับร้องเพลงคู่กันได้นะฮะผมว่ามันแปลกดีครับ
เออ ไม้หนึ่งไม้สอง
ใช่ฮะยุบยิบยุบยับบนหน้าจอมันไปหมดเลยเพราะว่ามันเอาเทคโนโลยีที่มันมีในณตอนนั้นใส่
<laughs> เออ นี่ก็เรียกว่า boombox เหมือนกันครับ
ก็ได้แต่ว่ามันทำออกมาเพื่อให้มันสามารถแยกได้ซึ่งสมัยก่อนเขานิยมเอาลำโพงไปแขวนเหมือนสมัยก่อนเราอัดเทปเราก็จะเอาเทปเปล่าเข้าไป
อืม อืม
แล้วเราก็จะ ถ่ายเทปได้ไอ้ตรงนี้ก็เป็น
ครับ
Equalizer ซึ่งสมัยก่อนนิยมปรับเสียงมากแบบอิสระ นะ ประมาณนี้
หุยเสียงดีว่ะ
ดังไหม
เสียงดีเสียงดี
ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยยุคนั้นเขาจะนิยมเป็นควอสดิจิตอลอย่างเงี้ย
เออนาฬิกานาฬิกา
นี่นะฮะก็จะมีให้ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันผมก็ซื้อไว้
เออ ครับ
วิทยุมันอยู่ตรงนี้เล็กๆเราก็หมุนกันนะฮะ
ครับผม
ข้างๆกันเนี่ยอันนี้ต้องใช้คำว่า mini compo แล้วครับ
อันนี้มินิคอมโป
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่บ่งบอกฐานะของผู้คนในยุค 90 เป็นอย่างดีเพราะ
เออเออ
ราคามันแพงมากๆสมัยก่อนมันขายเนี่ยครับ
ครับ
มันขายมาแต่ตัวเครื่องกับลำโพงนี้เท่านั้นไอ้ลำโพงซับวูเฟอร์เนี่ยโซนี่เขาบอกฉันขายแยกฉะนั้นก็เลยแบบว่าไอ้ซับวูเฟอร์เนี่ยมีคนมาขอซื้ออยู่
ครับ คุณแบงค์อันนี้ผมคุ้นๆเหมือนไปเจอร้านยาจีนไหม
ร้านยาจีนมันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยแต่เป็นลำโพงคู่
อ๋อ
แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นนี่ก็ออกมารุ่นไล่ๆกันนะครับในปีไล่ๆกันแต่ว่าเป็นยุคลูกกวาดแล้วครับสีมันก็จะสีสันหน่อยตัวนี้
ครับ ครับ อ๋อ
modify แล้วเพราะว่า volume มันเสียที่เป็นสไลด์ครับก็เลยทำมา
ครับครับ ครับผม
ส่วนนี้ก็เป็นแบบเครื่องเล็กๆเห็นมันน่ารักดีผมก็เลยซื้อไว้แล้วก็ตัวนี้ฮะ
อ๋อ เฮ้ยคุ้นๆนะอันนี้เหมือนไปเจอ
มันเป็นไฟฉายอย่างเงี้ยฮะแต่ว่ามันมีเทปครับพี่ดูสิ
ครับ เออไปทุ่งนา
เหมือนกับมีเทปแล้วก็มี
เออเอาไฟฉายไปฉายทุ่งนา
FM ด้วยครับก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรมากัน
เออ เฮ้ยนี่เป็นไฟแบบไอ้นี่ด้วย
ไฟฉุกเฉินนะ
ฉุกเฉิน
ใช่ครับ
เออเอออันนี้เก๋อันนี้เหมือนไปเจอที่ตลาดนัดป่ะคุณแบงค์ใช่ไหม
อันนี้ ที่ตลาดนัดที่ไปกับพี่เจนนี่เนี่ยเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวให้ดูสักเล็กน้อยนี่ไงที่เราไปเดินที่เดอะมิวรังสิต 30 บาทเป็นไฟฉายแล้วมันก็จะมีเป็นวิทยุเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับตอนแรกได้มามันใช้ไม่ได้ครับแต่มีน้องๆที่รู้จักกันเขา
เออเออเออ ครับ ครับ
modify ให้มันก็เลยเป็นผู้รอดชีวิตแต่มัน
อ๋อ ผู้รอดชีวิต
ถามว่าส่องอะไรได้ไหมมันก็ไม่ค่อยได้แต่ว่ามันคลาสสิกดีผมจะลองให้ดูนะ
เฮ้ยมีเพลงจริงว่ะ โหนี่อนาล็อกของจริงอ่ะทุกคน
ครับ
แล้วผมให้คนงงเงี้ยเปลี่ยนนักเตะจากปกติสโมสร
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เห็นไหม
แต่แกมองว่าไม่
เออ30 บาทใช่ไหม
30 บาทแต่ว่า
โอ้โหเฮ้ย
อันนี้มีเพื่อนซ่อมให้แล้วก็ไฟฉายอย่างเงี้ย
เออไฟฉาย
แล้วก็จะมีเป็นไซเรนด้วยมั้งครับเดี๋ยวลองดูนะติดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ เอาจริง
ประมาณอย่างเงี้ยแบบขอความช่วยเหลือ
เออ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 
ใช่ไหมฮะ พวกนี้ก็ได้มาจากตลาดเดอะมิลนี่แหละครับที่ไปกับพี่นี่แหละ
เออตลาดเดอะมิวที่ไปกันมา
ที่ว่าเป็นแค่ตุ๊กตาแต่มันคือเป็น
วิทยุใช่ไหม
วิทยุฮะ
โหคุณแบงค์เก็บโคตรเยอะเลย
มันเขาว่าเป็นงานแถมผงซักฟอกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเสียเหมือนกันนะผมเอา2ตัวมารวมเป็นตัวเดียว
เออ อ๋อใช้สองตัวรวมตัวเดียวกัน
ยำเลยครับต้องใช้คำว่ายำนะเพราะว่า
เออนี่ไงแผงมันไม่ดีละเนี่ยคุณแบงค์
ครับเนี่ยมันเรื่อง
เป็นขี้เกลือเป็นสนิมเออ
ส่วนนี้มันคนละรุ่นกันแต่ก็
โอ้ยนี่วิทยุหมดเลย
ซื้อไว้ก่อนนะอันนี้มันจะเลื่อนข้างหลังผมว่าเป็นโดเรมอนเนี่ยมันก็ควรจะ
ครับซื้อไว้ก่อน ครับควรจะเก็บไว้
ดีกว่าไปทิ้งไว้นะครับเสียดายมากๆส่วนตัวนี้เนี่ยครับ
เออดีกว่าไปทิ้งซื้อเก็บไว้ก่อน ครับ
เราจะคุ้นเคยที่โรงหนังร้างเครื่องเล่นเทปอาไกครับเทปป้ายนอนที่ว่ามันจมฝุ่นอยู่ในโรงหนังเนี่ยแต่อันนี้ไม่ใช่ของโรงหนังนะครับ
อาไก เออเออ ครับครับ
อันนี้คือเขาห่ออย่างดีครับอันนี้คือเป็นของเก่าของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านเสียไปแล้วแล้วลูกหลานเขาก็ให้ผมมาเก็บต่อแล้วก็เอามาสะสมไว้อย่างนี้ครับ
เออ ให้เก็บกับคนที่รู้คุณค่านะครับ
แล้วเขาไม่ให้เก็บเครื่องเดียวนะครับ
ครับผม
เครื่องเดียวผมว่ามันก็หายากแล้วแต่ว่า
หุยมาหลายเครื่องเลยเหรอ
ดูดิครับ
โอ้โหเฮ้ย
เนี่ย
โคตรโหดเลยอะ
มันยี่ห้อเดียวกันแต่น่าจะคนละรุ่นนะครับเพราะว่า
อาไกโหดว่ะ
ดูจากหน้าปัดตรงนี้มันคนละสีกันน่าจะเป็นคนละรุ่นแต่ผม
เออแต่ใครมีนี่สมัยก่อนโคตรไฮโซเลยนะ
ใช่ครับเพราะ
แพงมาก
เจ้าของเขาเคยเป็นร้านขายเทปแล้วเครื่องนี้แหละเขาจะอัดเทปขายในยุคนั้น
ครับ อ๋อครับผม
เป็นเครื่องที่เอาไว้อัดเทปขาย
อัดเทปเพื่อขายเลยนะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นที่มันหาดูยากผมไม่แกะห่อนะเพราะว่ามันไม่งั้นมันจะจมฝุ่นครับเขาห่อมาให้เราก็เก็บอย่างนี้ครับ
เออ คือทุกคนครับผมเหลือบไปเห็นนะฮะไม่ได้มีเพียงแต่วิทยุ boombox เท่านั้นนะ
เห็นอะไร
คุณแบงค์ยังมี PSP เต็มเลยนะฮะ
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะ
มี DS แล้วข้างหลังผมนะคุณแบงค์
ครับ
นี่คุณแบงค์เก็บแบบ
ผม
อะไรกันครับเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
เก็บไปเรื่อยครับ
Super Famicom นะฮะแล้วก็มีตลับแฟลช UFO นะฮะใส่หัวโปรไว้แล้วก็มีเครื่อง
ครับ
Mega Drive นะฮะนี่เรียกว่าเป็นยุค
ฮะ
90 นะครับในสมัยที่เราเคยเล่นกันมีเครื่อง
ใช่ครับ
Wii อยู่ตรงนี้นะฮะ
ฮะ
นี่ฮะ
แล้วผมถามพี่เลยแล้วกันครับไหนๆมากับกูรูเซียนเกมแล้ว
โอ้โห ฮะ
สงสัยเหมือนกันครับว่ามันเขียนอย่างเงี้ยครับของยี่ห้อนะครับ Super Famicom
ต้องบอกก่อนว่าหัวโปรส่วนใหญ่เนี่ยครับมันไม่ใช่งานญี่ปุ่นมันเป็นของที่ทำขึ้นมาเพื่อแฮ็กพวกนี้ส่วนใหญ่จะผลิตจากไต้หวันแล้วก็แบรนด์ที่สร้างมาบางทีก็เขียนตามส่วนใหญ่หัวโปรทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ผลิตจากที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ คือถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับยุคนั้นแต่เราไม่รู้แผ่นแท้เป็นพันอันนี้แผ่นละ50
ละเมิดลิขสิทธิ์แน่นอน ใช่
บาทเราก็ซื้อกันมาเล่นนะฮะตอนเด็กเรายังไม่เข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์ที่ไปตลาดเดอะมิลตอนกลางคืนแล้วเขาบอก200ทั้งชุดก็เลยซื้อมาครับ
ครับผม อ๋อไอเนี่ยเหรอที่200ใช่ป่ะ
ใช่แต่ตอนที่ซื้อมาผมมีอยู่แล้วชุดหนึ่ง
โอ้โหดูโชโลคิวใช่ไหม
ไอ้รถคันนี้ด้วยความที่ตอนเด็กเราเคยเล่นแล้วเราเห็นเราก็เลยซื้อไว้แต่จำไม่ได้รถอะไร
นี่ซื้อตามตลาดนัดป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยน่ารักว่ะคุณแบงค์อันนี้คือแบบ
เพราะผมจำได้ว่าข้างหลังนะล้อหลังมันจะเลื่อนได้อย่างเงี้ย
เออ
คุณว่าตอนเด็กเคยเล่นผมก็เลย
เออใช่ใช่ผมก็เคยเล่นนะอันนี้โอ้โหมาห้องคุณแบงค์แล้วละลานตาว่ะเหมือนเป็น
ซื้อไว้ครับ มันก็มีอย่างเงี้ยครับ
เจอแบบเพื่อนเก่านะฮะเออ
ครับ ก็ซื้อไว้ใช้ได้บ้างเสียบ้างก็ไม่เป็นไรใช่ด้วยความที่ไปเจอแล้วแบบผมคุ้นมากไอ้คำว่าตัวมวยเนี่ยเหมือนเราเคยเล่นตอนเด็กๆอ่ะ
ครับ เฮ้ยอันนี้ขึ้นเออ เออ มันกึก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 อย่างเงี้ย
เราก็เลยซื้อมาแต่ไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ
เออ มันจะมีหลายเกมนะ
แล้วก็อันนี้ครับมันเป็นบล็อกเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
เออ ใช่ครับแต่ก่อนขายตามร้านนาฬิกา
อ๋ออันนี้เขาบอกว่าราคามันถูกกว่าเกมบอยใช่ไหมครับ
เนี่ย ครับ แต่ตอนนี้หายากแล้วครับยิ่งเป็นของเก่าๆนะ
หายาก ฮะเดี๋ยวครับ
หายากมาก
รุ่นแรกก็เลยแบบ
ครับ
ซื้อไว้เพราะว่ามันก็เครื่องสะสม
โหนี่คุณแบงก์ก็เก็บแนวสายเกมเหมือนกันนะครับ
นิดหน่อยฮะอันนี้ก็คือแบบดูพี่ดูจากสีดิครับครั้งแรกที่แบบไม่รู้เลย
ครับผม เออ
ไปเปลี่ยนกรอบที่สะพานเหล็ก
เออ
แล้วเพิ่งมารู้ว่าซื้อใหม่ถูกกว่า
เออ
<laughs> ซื้อใหม่ถูกกว่าฮะ
ครับผม
ส่วนนี้ก็คือพอดีมีเพื่อนเขา
3DS LL
สะสมอยู่แล้วเขาเลิกสะสมผมก็เลยซื้อมาเป็นงานกล่องเลยฮะ
แล้วก็มี Walkman ด้วยนะคุณแบงค์
ครับอันนี้ก็ของใหม่นะครับที่เป็น emulator
เออเออนี่ Emulator
ที่กำลัง เดี๋ยว Walkman เหรอครับเดี๋ยวดูอันนี้หน่อยครับเนี่ยซื้อมามันยังไม่แกะแล้วมันเป็นเครื่องบันทึกเสียงก็เลยซื้อไว้
โอ้โหนี่มือหนึ่งเลยปะเนี่ย
ยังไม่แกะ
ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ
รู้สึกว่ามีอันนึงนะครับเดี๋ยวนะแต่ผมแกะให้ดูครับ
โคตรมีคุณค่าเลยอ่ะทุกคน
อันนี้คือซื้อไว้เนี่ย
ครับ
ยังไม่แกะจากห่อเลยแกะดูแล้วก็ไว้ทับภาพนี้คือ
ครับ อ๋ออ๋อ
มันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเวลาอัดเสียงก็จะมีไมค์แล้วก็จ่อที่ปากอย่างเงี้ย
ครับผม
ยื่นไปแล้วบันทึกได้
เออ
อันนี้คุณพวกเทปคาสเซ็ตซึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นเทปเปล่าครับ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งสมัยก่อนถ้าเราจะอัดเทปอะเราต้องไปซื้อเทปเปล่าตามร้านต่างๆมาอัดนี่นะครับ
เออเออเออ
ผมก็เก็บแนวๆนี้
โอ้โหเทปมีเพียบเลยว่ะเฮ้ยคุณแบงค์แล้วนี่ก็หนังสืออีกโอ้โหมีแบบเยอะมากเลยทุกคนดูดิมาริโอเฮ้ยสมัยก่อนเลยอะ
ครับ ครับ
โหยมีแต่เรื่องราวความทรงจำทั้งนั้นเลยคุณแบงค์ดูดิ
ฮะแต่อันนี้ให้ดูอะไรแปลกๆหน่อยครับ
เนี่ย อะไร
คำว่าแปลกคือพวกนี้เป็นเทปเปล่าทั้งหมดแหละฮะ แต่ว่ามันมีบางอันที่มันจะมีความทรงจำบางอย่างอยู่
ครับ
ก็คือเป็น ดูดิครับราคาสมัยนู้นนะ
โอ้โห87
สัก30 ปีแล้วนะ
87 บาทแพงนะ
แพงนะครับเซนทรัลนะฮะ
เซ็นทรัลด้วย
ฮะ
เนี่ยผมบอกแล้วว่ามันมีคุณค่าก็ตรงนี้แหละคุณแบงค์
ไอ้สติกเกอร์นี่แหละครับได้มาหลายม้วนก็เลยแบบว่าผมก็เก็บทั้งสติกเกอร์นี่นะฮะด้วยความที่ว่ามัน
เออ ครับผม เออดีดีดี
ผมว่ามันไม่มีแล้วนะครับ
หายากแล้วนะ
แล้วก็มีอันนึงที่มันแปลกๆเทสโก้
เออ เทสโก้โลตัสซูเปอร์เซฟ
นี่ฮะมี2รุ่นเลย
โอ้โห
สมัยก่อนเทสโก้ขาย
เออเทสโก้ขาย
แต่เทสโก้ขายแล้วไม่ได้ครับคู่แข่งของเทสโก้ต้องขายด้วยครับนี่ครับเอโร่ผลิตภัณฑ์ในเครือแมคโคร
เออ เออแมคโครเอโลเออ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 
ใช่ไหม เอโร่ มีโลตัสแล้วก็ต้องมี
ไม่ให้ขาดดุลกันเลยทีเดียว
แต่มันขาดไปแล้วซีนนิดนึง
เออโหคุณแบงค์เก็บทุกอย่างจริงว่ะ
โอ้โห ผมแต่อย่างพวกนี้ก็เป็นแบบงาน
เนี่ยฮะ
เก่าๆหน่อยครับประมาณนี้
เนี่ยฮะก็คือคุณแบงค์เนี่ยชื่นชอบในเสียงเพลงนะฮะแล้วก็เรื่องเครื่องเสียงเทปเทิร์ต่างๆนี่ต้องแนวคุณแบงค์เลย
ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
เออโอ้โหสุดยอดเลย
ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผม
แล้วตอนนี้ก็คือดูนะฮะทุกคนไม่ธรรมดานะเว้ย
อ๋ออันนี้ก็คือ
ดิสแมนคือยังไงฮะมีคนสงสัย
มีคนสงสัยว่า Walkman กับ Discman ก็คือเริ่มต้นเลยนะครับ Walkman มันก็คือเป็นซาเบลที่พกพาออกไปออกกำลังกายไปวิ่งเล่นโดยการใช้ตัวนี้ได้เราคงไม่แบกกระเป๋าหิ้วไปแน่ๆสมัยนั้นตัวนี้ก็จะทำเป็นที่เหน็บเอวมาอย่างเงี้ยเราก็จะวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายมันก็จะไปได้หรือดีหน่อยเขาก็จะเป็น
ครับ ครับ อ๋อ สายคล้อง
แต่อันนี้ผมทำเองแล้วมันหาย
ครับ Walkman เนี่ยมาปีอะไรกันแน่ครับคุณแบงค์
Walkman รุ่นแรกประมาณปี
ครับ
980 รุ่นที่ใน Star-Lord ที่ว่าใช้อยู่นะครับ
ครับ79นะครับ
79 นะครับ แต่ว่าจริงๆ
แต่ 80มันก็พูดเต็มปากไม่ได้เพราะว่ามัน79มันก็มาแล้ว
เริ่มมาแล้ว แต่ว่าคำว่า
เริ่มมาแล้วนะ
Discman เนี่ยคือตอนแรกเขาทำเป็นเครื่องเล่นเทปที่เป็นพกพามาก่อน จนพอมาอีกยุคนึงเนี่ยสักประมาณปลายปี 80 ทาง Philips เริ่มผลิตแผ่น CD เข้ามาแล้ว ทางโซนี่ก็เลยทำเครื่องเล่นที่เป็น Discman ออกมาแต่นี่เป็นรุ่นหลังแล้ว Discman ก็คือกลายเป็นชื่อสินค้าแยกออกมาให้แยกไปเลยว่าเนี่ยคือ Discman
ครับผม
แต่ตัวนี้ในยุคนั้นน่ะยังไม่กันระบบสะเทือนมากนะเวลาเล่นเราก็ต้องวางแต่มีรุ่นนี้แหละครับที่เขาเขียนว่ามีระบบ
ฮะ กึกกักกึกกัก
ESP เนี่ยคือเป็นระบบที่กันสะเทือนระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ค่อยดีมากนะแต่เป็นรุ่นที่เขาว่ากันว่าเสียงค่อนข้างดีผมก็เลยซื้อเก็บเอาไว้นะครับนิดนึง
อ๋อครับผม
อันนี้ก็เป็นเครื่องนี้ที่ซื้อเพราะว่าตอนเรียนม.1 มีเพื่อนมาที่โรงเรียนเราจำฝังใจมากๆว่าเราไม่มีพอเราเจอเราก็เลยเก็บเอาไว้ฮะส่วนนี้ก็เครื่องที่ไปงานไหนก็ต้องเอาไอ้นี่ไปฮะเพราะว่า
ซื้อเก็บนะ ครับ อ๋อที่คุณแบงค์เอานี้ไป
ใช่มันสะดวกครับมันมีลำโพง
เออก็มีลำโพงฟังได้เลย
ใช่ฮะแล้วตอนหลังผมก็มาเล่นเป็นพวก
เออ
iPod อย่างเงี้ย
เออ iPod เนี่ยอันนี้เป็นยุคใหม่
ใช่ครับ ใช่แล้วก็เนี่ยทัช
นะฮะ ครับผม iPod Touch ต่างๆ
แต่ ทัชเนี่ยมีเครื่องนึงที่แบบมันมีคุณค่ามากๆเพราะว่ามันมีเกมครับ
โอ้โหนี่มีเกมจริง
ปกติเราซื้อเครื่องมามันจะล้างหมดไม่มีเกมเหมือนกับว่าเขา
โหลดเกมมาเรียบร้อย
โหลดเกมมาแล้ว
ไทโกโนะฮาซึจินเราเล่นกับ iPod
ซึ่งมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะแต่ว่า
เออ
นี่ฮะประมาณนี้ฮะ
เฮ้ยภาพดีด้วยทุกคนดูดิ
เดี๋ยวนะผมลองดูนะ
เออ
เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยคือจอข้างนี้มันเล่นได้ไหมคือมันเล่นได้แหละฮะแต่ว่า
ครับ
คนสมัยนี้เราเจอกับจอสเกลใหญ่ๆอะเบาเสียงให้
เจ๋งว่ะ เออเออ
นี่นะครับ
เจ๋งเนาะ
นี่ฮะก็จะซื้อไว้
เออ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 
เครื่องนี้เป็นเครื่องที่มันหลุดรอดจากการล้างโปรแกรม
สุดว่ะคุณแบงค์
ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น
เออ
iPod ซึ่งเป็นรุ่นบุกเบิก generation ที่
ครับ ครับ
4 ที่สตีฟ จ็อบส์ได้บุกเบิกขึ้นมาเป็น iPod Classic ตอนนี้ไม่ค่อยเล่นเทปเท่าไหร่เพราะว่า
เออเออเออ ครับ
มาบ้าเหยไอ้พวกนี้อยู่ดูแล้วมันเหมือนเป็นนาฬิกาแต่จริงๆเป็น iPod นะครับเนี่ย
iPod นาฬิกาเหรอ
แต่ว่ามันโทรมเพราะว่าใช้งานจริงๆจอมันเสียแล้วครับเป็น iPod อย่างนี้แหละแต่เป็นรุ่นเล็กยุคนั้นเป็นรุ่นที่เขาบุกเบิกทำเป็นนาฬิกาจนน่าจะพัฒนาเป็น
เออเออ ครับ
Apple Watch ก็เพราะไอ้รุ่นนี้แหละฮะ
เจาะทั้งวันก็ไม่หมดนะฮะผมว่า
ไม่หมดครับ
สำหรับบ้านคุณแบงค์
ฮะ
นะครับเราขึ้นมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นบนนะฮะเรียกว่าหลายๆห้องเนี่ยเป็นความทรงจำมากๆอันนี้นี่คุ้นๆเลยอะคุณแบงค์
ฮะ มันเป็นเครื่องเล่านิทานนะครับแต่ว่ามันโดนตัดสายมา
เครื่องเล่านิทานใช่ป่ะ โอ้โหเสียดายว่ะ
ครับก็คือว่าเนี่ยมันจะเปิดออกมาแล้วใส่เทป
เออ ครับอ๋อใส่เทปัแล้วก็เล่านิทาน
ต วเป็ดเนี่ยมันก็จะมีหนังสือแล้วก็โคมไฟเหมือน
ครับ เหมือนเล่านิทานให้เราฟังนั่นเอง
ให้เราฟังคือได้มีโอกาสไปเขียนคอลัมน์หนังสือเขาอยู่ทีนึงเกี่ยวกับเทปนี่แหละครับเดี๋ยวลองดูหน่อยว่า
อ๋อได้ลงคอลัมน์เหรอคุณแบงค์
ใช่ครับเหมือนเขาให้เราช่วยเขียนคอลัมน์นิดนึงเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ Turn up the radio ตำนานร้านตลับ แล้วก็เครื่องเล่นเทปมีแบบไหนบ้างจะเริ่มเล่นเทปได้อย่างไร
อ๋อ อ๋อ
มือมาหัดเล่นเทป
คุณแบงค์เป็นคนเขียนเหรอ
เขียนกับพี่อีกคนหนึ่งคือผมเขียนแล้วมีพี่อีกคนหนึ่งเขาช่วยเกลาเนื้อให้อีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยจะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ นี่เรียกว่าเป็นเกียรติประวัติมากๆเลยนะฮะ
คนที่ช่วยเกลาก็คือคุณเอกที่อยู่ตึกศรีวรจักรนะครับที่จัดงานแผ่นเสียงที่พี่ไปมาล่าสุดนี่แหละ
อ๋อ ครับผม
ช่วยกันเกลาเนื้อขึ้นมา
เนี่ยฮะคุณแบงก์ก็เอาประสบการณ์จากเรื่องราวของเทปแผ่นเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเขียนลงไปใน
ฮะ ในนี้
หนังสือเล่มนี้
พยายามรวบรวมข้อมูลที่มันถูกต้องนะครับ ก็เลย
นี่แหละครับที่ผมพาคุณแบงค์ไปบ้านร้างก็เพราะอย่างเงี้ย
คือที่ให้ดูคือว่าผมอยากบันทึกเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยเขียนไว้เมื่อนานมาแล้วนะฮะกับพี่เอกเขานะฮะ
โอเค หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับการมาเยือนบ้านคุณแบงค์ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเข้ามากันในแบบ
ครับ
feel เป็นบ้านร้างที่เราเคยไปสำรวจกันผมก็ไปกับคุณแบงค์หลาย
ใช่
EP เหมือนกัน
ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะรกๆแบบนี้แหละเพราะว่าเน้นใช้งานก็หยิบมาเลย
ครับ อันนี้ห้องเก็บของนะครับห้องเก็บของเรียกว่าเยอะจริงๆนะโอ้โหแบบเต็มไปหมดนะทุกคนนะฮะ
สะดวก ครับ ฮะ
ก็ยังไงวันนี้ผมกับคุณแบงค์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้ามีเรื่องอะไรน่าสนใจวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดี